สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะไปเรียนรู้คณิตศาสตร์หรรษากันนะคะ เราจะไปเรียนรู้การนับตัวเลขและการแทนค่าของตัวเลขกันนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปเราจะมาฝึกนับภาพแล้วเติมตัวเลขกันนะคะ เรามานับวาฬ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ หนึ่ง วาฬมีหนึ่งตัวเท่ากับเลขหนึ่ง ต่อไปเรามานับภาพปลาฉลามกันนะคะ หนึ่ง สอง ปลาฉลามมีสองตัวเท่ากับเลขสองค่ะ เต่าทะเลกำลังว่ายน้ำอยู่ เต่าทะเลมีทั้งหมดกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม เต่าทะเลมีสามตัว มีค่าเท่ากับเลขสาม หมึกกล้วยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หมึกกล้วยมีสี่ตัวเท่ากับเลขสี่ โลมากำลังโดดน้ำเล่นมีทั้งหมดกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โลมามีห้าตัวเท่ากับเลขห้าค่ะ คุณครูมีสมุดมาให้เด็กๆฝึกโยงเส้นจับคู่ภาพกับตัวเลขนะคะ ภาพที่หนึ่งเรามาดูกันเลยนะคะ ภาพรถ รถมีกี่คันคะ เรามานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง รถมีสองคัน โยงเส้นไปหาเลขอะไรคะ เลขสองค่ะ ต่อไปเป็นภาพอะไรคะ ภาพพัดลม พัดลมมีกี่ตัวคะ เรามานับไปพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม พัดลมมีสามตัว ลากโยงเส้นไปหาเลข อะไรคะ เลขสาม ต่อไป ตุ๊กตามีกี่ตัวคะ หนึ่ง มีหนึ่งตัว ลากโยงเส้นไปหาเลข หนึ่งค่ะ เครื่องบิน มีกี่ลำคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เครื่องบินมีห้าลำ ลากโยงเส้นไปหาเลขห้าค่ะ สุดท้าย นาฬิกา นาฬิกามี เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องโยงเส้นไปหาเลขอะไรคะ เลขสี่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ นับเลขกันได้แล้วใช่ไหมคะ และก็แทนค่าของตัวเลขได้แล้ว เด็กๆ อย่าลืมหมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วอย่าลืมส่งภาพหรือคลิปวิดีโอเข้ามาให้คุณครูและเพื่อนๆชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ